มันอร่อยมากมันไปเคี้ยวไปจังไอ้ข้าวคั่วมื้อเจ้า สวัสดีค่ะมื้อเจ้าเมืองโตปลาตัวใหญ่บ่ผุนอันนี้เป็นปลาจีนเด้อค่ะมื้อนี้แม่ตุ๊กคุณนายสายกินซิ่งได้ปลาตัวบักใหญ่มาเลยค่ะแม่ตุ๊กก็เลยสิมาทำชิ้นแบบนี้ ไว้ทำปลาร้า เปาะแปะว่าสั่นว่าเป็นปลาร้าเปาะแปะจังไดลูกผ้าเว้าเนาะบัดนี้แม่ตุ๊กก็สิผ้าหมู่เฮ็ดคือกันให้ลูกกำกับนำเนาะจ้าเนาะ
นั่นแหละแม่
เออ
ตั้งอย่างนี้กว่า เออ
วิธีแรกก็เรียกแบบนี้นะมูเจ้าเอ้ยเราจ้า อีกข้างนึงเราจะมีกระดูกติดมานะคะก้างใหญ่เขา โอเคท้องเขาจะมีคราบดำๆคราบ ขี้ปลานะคะมันปลาเนี่ยละเขาเฮ็ดให้สะอาดเด้อมูเจ้า เวลาเรากินจะได้ไม่ขมเนาะลูก อ้าวแม่ตุ๊กจะล้างปลานะคะเอาน้ำไหลผ่านเด้อมือเจ้าล้างพยายามล้างเบาๆนะคะปลาชนิดนี้เพิ่นเนื้ออ่อนเด้อมือเจ้า แม่ตุ๊กสิตำเกลือเม็ดเนาะอ่าเราตำเกลือเม็ดให้แหลกประมาณนึงก่อนเราถึงจะนำไปเคี่ยวนะคะ อ่าตำไว้เลยค่ะเพราะว่าปลาเฮาหลายถ้าเหลือเฮาก็เก็บไว้ได้เกลือเนาะค่ะเนาะตำคือใส่เกลือคือเฮาเฮ็ดปลาร้าหรือว่าคือเฮาเฮ็ดปลาเกลือนี่แหละมือเจ้าขั้นตอนต่อไปแม่ตุ๊กจะมาหมักเกลือเด้อค่ะอ้าวเราเราการหมักเกลือนี่เราจะเทโคมลงทีเดียวนะคะใส่มากกะสิเข้มใส่หน่อยปลากะสิตุสิเน่าเด้อจ้ะเอาพอประมาณเนาะกะเอาตามหน้างานเฮาเด้อค่ะ อ่าแม่ตุ๊กจะใส่ไปดูไปนะคะ เครื่องปรุงต่อไปแม่ตุ๊กจะใส่รสดีนะคะอ่าแม่ตุ๊กก็จะใส่สักสองสองช้อนเนาะช้อนก็ประมาณนี้ค่ะ อ่า นี่ก็จะเป็นชูรส ก็จะเป็นสองช้อนคือกันนะคะแม่เจ้า ตุ๊กก็จะคลุกเคล้านะคะ ขั้นตอนต่อไปแม่ตุ๊กสิขัวข้าวคั่วเด้อค่ะข้าวคั่วเราก็เอาสีเหลืองหน่อยๆให้สวยนะ อ่าข้าวคั่วนี่จะเป็นข้าวเจ้าเนาะลูกเนาะจ้าค่ะข้าวข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวต่างกันหมดไหนข้าวเหนียวนี่เพราะเราเอาไปหมักอะไรเขาจะเปื่อยแล้วก็เป็นยางยืดอะค่ะเราใช้ข้าวเจ้านี่จะหอมแล้วก็เขาจะแข็งตัวไม่เปื่อยเหมือนข้าวเหนียวเราเนาะ ผ้ามะข้าวปลาลาป๊อแปะเรานะคะให้ดูข้าวคั่วก่อนเด้อจ้านี่ก็จะประมาณนี้ก็คือไม่หยาบเกินไปแล้วก็ไม่ป่นจนเกินไปนะคะนี่ประมาณนี้จะสีก็ให้เหลืองประมาณนี้ค่ะอันนี้คือชุบไปแล้วเด้อค่ะเดี๋ยวแม่จะจับให้มึงเนื้อปลาเนาะนี่ค่ะสวยมากเหลืองให้เป็นสีเหลืองน้ำตาลอย่างนี้แหละค่ะเวลาเราทอดจะออกน้ำตาลสวยมากเลยแม่เจ้า ดูดูดูความที่ว่าเขาคั่วเขาเกาะเนื้อปลานะจ๊ะเนี่ย อ่าเดี๋ยวแม่จะ คลุกอีกต่อเลยนะคะ วิธีการคลุก เวลาเวลาเราคั่วเขาคั่วเด้อมูเจ้าใจเย็นๆเด้อจะให้เขามีออกสีน้ำตาลอย่างนี้เลยค่ะถ้า ไม่มันก็จะขมเหลืองกว่านี้มันก็จะขมนะคะ ปลานี้ที่แม่ตุ๊กแช่เกลือแล้วนะคะ เนี่ย ของแม่ตุ๊กก็จะไม่มีสารกันบูดไม่มีใส่สารอะไรนะคะ ก็มีตอนที่เราเข้าเกลือจะมีรสดีชูรสค่ะ ค่ะประมาณนี้นะคะ อ่า เวลาเราทอดก็จะได้ความเปาะแปะแปะของข้าวคั่วแล้วแม่ตุ๊กจะใส่ถุง อันมุเจ้าคำที่มาของคำว่าปลาร้าเปาะแปะนี่นะคะ ขั้นตอนเขาอะ ง่ายๆเหมือนปลาเกลือ กึ่งปลาร้าแต่เขามีตรงที่ว่ามีการเค้าข้าวคั่ว แล้วเวลาเราทอดอ่ะมันจะได้ความป๊อแปะตรงข้าวคั่วค่ะลายกินมันจะกรุบกรับกรุบกรับแล้วแตกป๊อแปะป๊อแปะนี่แหละค่ะ แต่ว่าไม่มีความเน่าความหนอนไม่มีกลิ่นตุกกลิ่นเหม็นนะคะแต่ก็ไม่ใช่ปลาเกลือนะคะเพราะเราเค้าข้าวคั่วอ่าเขาก็เลยเป็นปลาร้าเปาะแปะ จะวางใส่ตู้เย็นแล้วนะคะ เราเก็บไว้สองคืนค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปวันลืนเรามาทอดกันนะคะ เอามือเจ้าเมืองเด้อจ้าปลาร้าเปาะแปะแม่ตุ๊กได้แล้วเดี๋ยวจะเอาให้ดูชิ้นเนาะ จากตู้เย็นแล้วค่ะสองคืนเด้อมือเจ้า อ้าวมือเจ้าไม่เหม็นตูไม่เหม็นบูดเหม็นเน่านะคะเพราะว่าแม่ตุ๊กไม่ได้ใส่สารกันบูดไม่ได้ใส่สารอะไรเลยเด้อใส่แต่ชูรสรสดี แล้วข้าวเกลือหอมข้าวคั่วมากจ้า เทน้ำมันลงกระทะเลยจ้าทอดไฟอ่อนเด้อมือเจ้าปลาเราจะไหม้ข้าวคั่วเราจะดำเด้อจ้า นั่น หอมมากเลยมือเจ้าเอ้ยอ่ะ อ่าการทอดปลาร้าปอแปะนี่ค่ะมือเจ้าอย่าไปกลับดูอย่าไปแย่อย่าไป กระเซ้าดูเด้อค่ะเดี๋ยวข้าวคั่วเพิ่นจะกระจายหลุดออก ต้องให้มีข้าวคั่วติดเวลากินจะได้ป๊อแปะป๊อแป๊ะ สุกแล้วจ้าปลาร้าปอแปะแม่ อู้สีสวยมากเลยมือเจ้ามึง อ้าวแม่ตุ๊กสีให้เมืองข้างในเด้อค่ะ
ร้อนอุ้ยอุ้ย
อู้
อืม เห็นเนื้อเข้าไป
ฉ่ำมากค่ะมือเจ้า
เนื้อฉ่ำมาก
เนื้อฉ่ำมากก้างกับบ่ค่อยมีเด้อจ้าปลาชนิด
อืมอืมอืมขาวอ้วนเลย
ขาวอ้วเลยจ้า ฮ้อนๆกินกับข้าวฮ้อนๆแอมพริกเม็ดเดี๋ยวแม่ตุ๊ก
มะนาวบีบ
มะนาวบีบเดี๋ยวแม่ตุ๊กเตรียมข้าวก่อนจ้ะ จ้าเอา
บิบิให้ชื่อ
เดี๋ยวจิบิโชว์ให้พี่น้องเมืองอีกรอบด้วยจ้าความฉ่ำของเนื้อปลาเพิ่นเป็นไหมเจ้ามึง
อื
อืมบีบบักนาวให้มีรสชาติเปรี้ยวนิดๆเนาะค่ะน้อยจังสิแซ่บ
มเด็ก ข้าวหมดหม้อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยแอมอีกทีนึง ยำใช่ มันอร่อยมากมันไปเคี้ยวไปจังไอ้ข้าวคั่วมื้อเจ้า ปลาร้าปอแปะ เค็มพอดีค่ะแล้วก็มาบีบมะนาวใส่เมื่อกี้นี่โอ้โหอร่อยมากเลยมื้อเจ้าเข้ากันกับหอมแดงเลยค่ะ อืม เวลาเรากินไม่มีกลิ่นตุเลยค่ะเนื้อปลาฉ่ำมาก อืม อืม เข้มพอดีเลยค่ะมื้อเจ้ารสชาติแบบพอดีเลยอ่ะลงตัวเลยเนาะ แล้วก็ ความกรุบกรับของข้าวคั่วดีมากเลยกินแล้วมันมันโอ้ยเปื่อนปากจะถือสาแม่เด้อ กระเทียมด้วยจ้ามะนาวเปรี้ยวๆนิดนึงค่ะ อืม คันผู้ใดอยากเอาไปทำสร้างอาชีพเฮ็ดขายนะคะ เฮ็ดได้เลยตามขั้นตอนที่แม่ตุ๊กลงในตามทำตามคลิปเลยค่ะแล้วก็ถ้าเฮ็ดให้ลูกๆกินกะอุ้ยแซ่บหลายลูกรักลูกหลงผัวรักผัวหลงมื้อเจ้าอ้าวบ่เสียแม่ตุ๊กลองเฮ็ดมึงนะคะแล้วขั้นตอนเขาไม่ยากเลยมื้อเจ้าง่ายมากค่ะง่ายกว่าปลาส้มเราอีก อ้าวจริงๆแล้วเวลาเราทอดไม่มีกลิ่นกวนใจด้วยนะคะไม่มีกลิ่นบูดกลิ่นเน่ากลิ่นตูเลยแล้วรสชาติก็เหมือน ปลาเกลือ ข้าวข้าวคั่วเนอะลูกแล้วเวลากินก็เหมือนปลาเกลือที่มีข้าวคั่วโปะแล้วก็ทอดให้ความมันตรงข้าวคั่วแล้วบีบมะนาวนิดๆเปรี้ยวเค็มน้อยๆค่ะกับข้าวร้อนๆลองไปทำดูเด้อจ้าสร้างอาชีพและสร้างรายได้อีกทางนึงได้เด้อคลิปนี้อ้าวแม่ตุ๊กก็ฝากขอบคุณหลายๆที่ติดตามแล้วก็รับชมคอมเมนต์มาทุกคลิปใครอยากทำอะไรสงสัยตรงไหนคอมเมนต์มานะคะแล้วแม่ตุ๊กจะเสริมให้เด้อสวัสดีค่ะ